เอาไปเบิดเลย
ยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ
บ่มีปืน กูไม่มีปืน
ไปดึงพี่ต้นไปดึงพี่ต้นไปดึงพี่ต้นอย่าเข้าอย่าเข้าไปดึงพี่ต้นน่ะอยู่ข้างๆน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปชุบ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 เออ
ชุบกันไปเรื่อยๆชุบกันไปเรื่อยๆชุบกันไปแล้ววิ่งกันไปเรื่อยๆน็อกกันไปเรื่อยๆ
พวกมึงแต่ละคนไม่ไอเดียเหี้ยมากโอ้โห
พี่ต้นพี่
เร็วรีบเก็บ
ผมฝากฝัง
รีบเก็บกล่อง
ผมฝากความหวังไว้กับพี่
ไปบ้านฝั่งขวาไปบ้านฝั่งขวา
กอบกู้ใช้โดยโมซาบิกไปละ
ไปบ้านฝั่งขวา
กูไม่อยู่แล้ว
มันไปยังวะ
ขวาไหนวะเฮ้ยเหี้ยขวานู้น
ไปฟาร์มฝั่งขวาไม่ใช่ฝั่งซ้าย
ต้องเก็บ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 
ก็นี่ไง
ไปยัง
ให้ไป
ไปแล้วไปแล้วมันอยู่ด้านขวาแล้วเนียนๆไปได้
ลีโอไอ้กล่องนั้นมันเหลืออะไรบ้างวะ
มีแต่ปืนอ่ะ
ไม่เหลืออะไรแล้วครับพี่
มีชิวเต็มเลยดึงชิวไปเลย
โอ้โหตาย
ถ้ามันน่าจะดึงไปแล้วมันน่าจะ
โอ้ยนั่นไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไม่ต้องไป
พี่ต้นทิ้งผมกับนนท์เลยพี่เอ้ย
กูตัวแล้วกูชอบมึงเอามะเขืออะไรวะ
หันหลังจุ๊บด้วยนะสุดยอด เสียงเงียบแล้วพี่ชิบหายแล้ว ลงมาแล้วด้วย
แล้วแต่พวกแล้วแต่เวรแต่กับพวกเองแล้วล่ะกูไม่รู้ละเหี้ย
เก็บของไม่ทันแน่เลย
แทนที่จะไปแบบชุบที่อื่นอะโอ้โหทีแรกอะไอ้เหี้ย มึงนี่แม่ง นั่นไงอยู่ข้างหน้านู่น
ไม่ทันว่ะไปดีกว่า
วงแรงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่
เนี่ย
แรง
แรงไม่แรงไม่แรง
ตรงเนี้ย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 ยังไม่มีคนมาเร็วเร็วเร็ว
เลยพี่ เลยพี่
ตอนนี้พี่ต้นแบก
เร็ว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 เอ้ย นี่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 
อันนี้ไปไม่ได้
โอ้โห
อ้าว
วิ่งมาทำไม
โอ้แบตเตอรี่กูมีตั้งเยอะตั้งแยะแม่งเอ้ย
<laughs> ห้องอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่นี่นี่ใครจะเอาปืนเร็ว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 
พี่ต้นช่วยด้วย
ปืนเนี่ย อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้วมาแล้ว
อะไรของพวกเองอยู่เนี่ย เร็ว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 โอ้โห
เอามาสักกระบอก
กูหวาดเสียวแล้วแต่ละอย่างไอ้เหี้ยแต่ละอย่างก้าวเนี่ยไอ้สัสเร็วเร็วโอ้
ของไม่ฟูลแล้วตอนนี้
เฮ้ยนี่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 
อีก4สควอต
เหมือนครูฝ่ายปกครองเลยอะแบบ กำลังดักเด็กนักเรียนอะ มาเร็ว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 
มีแต่โมแซมบิก ไปข้างบนครับ
อันติที่มาละพร้อมปล่อย
อันตีผม
ระเบิด
เกิดผมอันตีผมครึ่งทางแล้ว
เฮ้ยเหมือนจะเห็นเกาะฟ้านั่นไง นี่ไอ้นนท์
โอ้โหปืนดีมาก
ว้าวเก็บ ฟินิกคิสเก็บก่อนเลย เก็บเลย
เฮ้ย Hammer Point สวยครับ
เก็บเลย เอาเหี้ยอะไรไม่เอาไม่ใช้
มี โมปะ
นาย
ไม่ครับผมเอาโวแล้ว
เราเหลือสองแล้วก็ลุยเลย
เปิดแล้ว
ฮะ มึงเปิดก่อนเลยเหรอโอ้โหเอากูก็โยนละอ่ะกูโยนละอ่ะกูโยนละกูโยนละกูโยนละกูโยนอันติกูละ
เอาสิ อยู่ทำไมผมโมเซมบิกซอส
ไป
ผมใช้โมเซมบิกซอส เผื่อมันเข้าเนื้อ
เฮ้ย ข้างบน โอ้โหแม่ง
ที่เราอยู่ตรงกลางเนี่ยเราต้องหาที่โหนไปแล้วพี่ โหนไปไหนดีวะ
ให้ไวเลยนนท์ให้ไวเลย
หาที่โหนก่อน มันเราอยู่ตรงกลางมุมหัวมุมเขาอะรอวงต่อไปก่อนดีกว่าค่อยโหน ตรงนี้แหละปล่อยเขายิงกันไป
เออก็บอกว่าเฮ้ยรอแค่สอง squad แต่มึงก็ไม่ไงจะ
เฮ้ย
ไล่ตอด แผลมึงดีจริงๆเฮีย
ไม่สองสควอดเราก็สู้ไปเขาไม่ได้อยู่ดีหวังเราน้อย
ระเบิด ระเบิด
แต่วะ
โรบ้าอยู่บนหัว
มีใครระเบิด
เฮ้ยพี่ระเบิด
โรบ้าอยู่บนหัว โรบ้าอยู่บนหัว
ใครมาระเบิดเรโบซิกแถวนี้
แต่มันก็ลงมา
มีคนลงมามีคนลงมา
มันก็ลงมา เรามาอยู่ในบ้านนี้ก็ได้ในบ้านนี้ safe วง
โอ้อันตีกูอีกนานเลยแม่เจ้าเฮ้ย
ที่รีบใช้จัง ไม่รอวงแคบๆแล้วก็ปาลงพื้นตายตายยกตีตัวเองด้วย
มึงนี่ก็เสนอไอเดียแต่ละอย่างพอเลยมึงอะ เนี่ยเขายังกระปุกกันอยู่เลยตรงนั้นน่ะ
เอาอะไรไปสู้ตอนนี้
เจ๋ยกูอยากปาตีมากเลย
แมสตีฟก็คงจะมีความหวัง
วงอยู่กับเราวงอยู่กับเราตรงนี้อยู่ได้อยู่ได้มันลงมาเราก็ยิงมัน
อย่าไป อย่าออกไปข้างนอกกันละกันกูอยู่ข้างล่างรอเลยแหละรอตอนอันติกูชาร์จเสร็จเนี่ย
วัดสันตั้งไฟฟ้ารัดไว้ให้โหนไม่ให้โหนไปอ่ะ ดูมาเก็บดาวกระจายเปล่าเก็บไปยัง
ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บ
ในบ้านอ่ะเอาไปหมดแล้วเนาะ เอาระเบิดไหม
ดูซิว่าในของ
มี
ดูซิว่าของในบ้านมีอะไรเหลือบ้างเนี่ย
สองอันแล้ว
ในของในบ้านีมีเหลืออะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
ม สามอันแล้วมีสามอัน
ไม่มีอะไรแล้ว ย้ายบ้านเปล่า
เออเหอ
ย้ายบ้านไปไหน
เนี่ย
ถ้าย้ายต้องรีบวิ่งเลยนะ
อย่าไม่เอาไม่เอา
ไม่ย้ายไม่ย้ายมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยมึงยิงกันกระสุนไม่หมดหรอกมึงเปิด
ไม่เอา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 
เอ้ยเรายิงเสาของวสันต์พังดีไหมเนี่ย
มีสโคปก็ยิงไปดิ
เอ้ยโดนอยู่นะมันไม่ไกลมาก
มองไม่เห็นนะ บูมัน
เฮ้ยโอ้โหมองหลังกันหน่อยโอ้ย
เราดูที่ข้างหลังดีกว่า
ไอ้ตรงเนี้ย
เพราะเราอยู่ในวง
ยิงมันเลยไอ้เหี้ยกูอยากจะยิงชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เล็งแล้วนะ
58%ละ เหลือ2 ตีกูก็เปิดวันนั้นน่ะอะ
ที่
เมื่อไหร่จะยิงกันให้พอใจกันไปเลยพวกเหี้ย
มันยังบวกกันอยู่เลยอ่ะ
มัน
เนี่ยมันยังอยู่บนนั้นอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
จะหมด
แบบคือ
ปล่อยมันไปยิงมันไม่ได้
กดกันไม่ลงเลยครับตอนนี้
แค่สไนยิงมันอยู่ รอมันโดดลงมาแล้วเราค่อยยิงตีเนี่ย มาอยู่ในบ้านพี่มาอยู่ในบ้านในบ้านรอดนะ ลีโอบอกลีโอพี่ต้นรอดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมันก็โดดลงมา
เหลือข้างใต้
พี่รู้ป่าววับลงมาแล้วโดดมาแล้ว โดดมาหมดแล้ว
72% 72% 72%
วงเราเปล่า
ยังไง ก่อแดงไอสัตว์เอ้ย
วงเราไหมวงเราไหมอุ้ยไม่ได้ไม่ใช่วงเรา แต่มันไม่มีวงต่อไปแล้วอะ
อย่า วง The last วง
มันจะบีบเข้าไปเรื่อยมันจะบีบเข้าไป เรื่อยๆต้นรอปลาถึงพื้นได้เลย
The last วง
เวลาวงมันแคบอะ
78% อยู่ 78% อยู่ 78% อยู่
เธอ
ใจเย็นเถอะ ให้ยิงปืนระเบิดเข้าไหมให้ยิงปืนไฟเข้าไปไหม
เอาตัวเองให้ ยิงปืนระเบิดธรรมดายิงปืนระเบิดธรรมดาประทัดประทัด
อยู่ดีมันจะเย็นเธออะไรวะ
ไม่ให้กูยิงระเบิดไฟเข้าไปเลยนะ
ประทัดประทัดพอประทัดพอ
ประทัด
เอาออกไปดูตรงนี้ก่อน
กู
ว้าย
เฮ้ย
มันก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ยิงประทัดไป
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วผมยิงมันไปแล้ว
ไม่โดนเลยโดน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 ไอ้เหี้ยเกาะรถดูเกาะรถเกาะรถเกาะรถ
ระวังหน้าต่างระวังหน้าต่างระวังหน้าต่าง
ว้าว
ระวังหน้าต่างระวังหน้าต่าง
ว้าย
เลโบซิกเลโบซิก79%อะ
ผมจะโหนเชือกไปไหนดีวะเนี่ยเฮีย ผมจะโหนจากหลังคาไปแล้วกัน
เอาไงดีอะเราเสียเปรียบนะ
โอ้ย
มัน
แม่ง
คนมันรีโหลดเรื่อยๆอะ
โอ้โห แลมผ่าตั้งป้อมยิงเตรียมเล็งเลย
รอแป๊บนะครับ มันไม่ยิงกันวะมันหันมายิงกันเราสองตี้หรอวะ มันยิงกันไม่ได้ไงยิงกันไม่ได้
เอาไง อันติพี่พร้อมแล้วอันติพี่พร้อมแล้วนะอันติพี่พร้อมแล้ว
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเราวิ่งออกไปเรา ให้มันวงแคบกว่านี้ก่อนมันค่อยโดน แบบ100%
คือแต่เราจะตายนะ
ติ๊กเอาเลยติ๊กเอาเลยติ๊กเอาจะให้โยนตรงไหนติ๊กเอาเลย
เดี๋ยวไอ้กูปักอันนั้นไม่ได้ปักอันตีไม่ได้
แล้ว
นนท์
ทางนี้ครับ
เอาเลย
อย่าเพิ่งปาพี่อย่าเพิ่งปามาอยู่ตรงนี้พอ ขอปั๊มจิ้วก่อนจิ้ว
เฮ้ยไปไหน เวรละเกือบปิดแผน
อย่าขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป ในบ้านนี้มันตายอย่างวะ
ของเพียบเลยเนี่ย ไอ้เชี่ยต้องปีนขึ้นไปไม่ใช่ ใช่เราติดแงกเราติดแงก
พี่ต้นปาตีเข้าไปวงมันเลยปาขึ้นไปตั้งโล่คิว
ปาอันติเลยเดี๋ยวผมวางวงล้อมไฟ
พี่โผล่หน้าออกไปฝั่งไหนก็ได้แล้วก็ปาตีเข้าไป
โดนไฟแล้วหมดโดนไฟหมดโดนไฟเฮ้ยโดนไฟหมดเลยโดนไฟหมดเลยก็แตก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  ก็แตกหมดเลย
พี่ต้นปาตีใส่ตัวเองลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่างทุกคน
โคตรเดือด
ออกก่อน ยังไม่มีกระสุนเลยว่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เข้ามา โลกตัดโลกตัดโลกตัดโลก
สวยโอ้โห
พี่อ้อ
โอ้
ชนะเหรอ
ดึงโดนพอดีสัตว์เอ้ย
<laughs> นนแผนในดีมาก อ่านเกมขาด
อ่านเกมกินขาดเลยเหรอ สงสารเกมว่ะเกมขาด
เหี้ยโอ้โห
ต้นปาตีใส่โล่ตัวเองอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
<laughs>
เหรอ